ค่ะตอนนี้นะคะน้องแต้วนะคะก็กำลังจุดธูปนะคะบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บอกเจ้าของเรือเนาะท่านผู้ชมเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ค่ะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะน้องแต้วนะคะก็มีองค์นะคะท่านผู้ชมคะ
ญาณในการรับชมนะ ตอนนี้น้องแต้วก็
ค่ะให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินนำเสนอเป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นนะคะ
ขอให้สิ่งสถิตอยู่นี่หรือว่าศาลตายายอยู่นี่หรือว่าเรือ
ครับผม
โบราณของเราอยู่นี่เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อก็ขอบุญบารมีสิ่งสถิตอยู่นี่ก็ได้
อืม ครับผม
ให้แตกให้ปังๆเด้อ
ครับผม
จ้ะ
ก็คือบอกเพิ่นปิดเพลงนะ บอกเพิ่นปิดเพลงได้บ่
เป็นได้อ้ายเราบ่ได้
ให้ เพิ่นปิดเพลงให้ได้บ่ครับแป๊บหนึ่ง
โอ้เพิ่นลำปู่ลำ
บ่เพิ่นรำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเลย
ปูลำปูลำ
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดได้เฮาอันนี้ได้อยู่บ่
แล้วสถิติน้องแต้วนี่จักงวดแล้วครับผมขอย้อน
อันนี้งวดที่6แล้วค่ะ
งวดที่หก เพิ่นสิให้จักงวดคิดว่าครับผม
ก็เบิ่งก่อนว่าสิจั่งใดนี่ล่ะงวดที่6แล้ว
อืมครับผม
แต่แต้วก็ขอภาวนาล่ะไปแต้วก็อยากให้สร้างชื่อเสียงหม้องนี้เนาะค่ะสร้างชื่อเสียงวัดหม้องนี้เนาะค่ะ
อืม
ให้เพิ่นได้มาให้มี FC ให้เพิ่นได้มีสายบุญมาร่วมมาสร้างเพราะว่าตามที่FC
อืม
ตามที่รอบๆมองไปนี่คือเพิ่นบ่ทันได้มีหยังคือแบบบ่ทันได้พัฒนาแบบดีปานใดแหมค่ะเพิ่นก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆหนึ่งเพิ่นก็พึ่งพาบุญบารมีเราเนาะ
อืม ครับผม อืม
แต้วก็พึ่งพาบุญบารมีนำ FC คือกันล่ะ
ครับผม
ก็คันถูกเลขก็ขอให้มาร่วมทำบุญนำกันเอาบุญนำกัน
ครับผม
จ้ะ
ตัวเลขเมื่อกี้ที่น้องแต้วปล่อยให้เมื่อกี้ผมเข้าไปคนหลายแรงบ่ชัด
บ่
ครับผม
บ่ชัดบ่ชัดจ้ะตัวใดแน่
จ้ะตัวเลขที่แต้วปล่อยไปเมื่อกี้นั่น594
594
594แล้วก็ 5393ค่ะแต้วให้เป็นแค่แนวทางเด้อลองก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งผิดบ่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะแต้ว
อืม ครับผม ครับผม ครับผม
มันทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ค่ะเราก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่นค่ะ
อืม
แต่แต้วก็ปล่อยไปตามที่เพิ่นไปเข้าฝันเรานั่นล่ะ
อืมครับผม
จ้ะ คันเพิ่นอยากให้เรามาร่วมเอาบุญอีกเพิ่นก็ให้แตกสามตัวสองตัวนั่นล่ะไป
ครับผม
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้ะ
น้องแต้วมีฝันพร้อมบ่
ฮะ
มีฝันพร้อมบ่
ก็ความฝันนั่นล่ะค่ะก็ฝันว่าเพิ่นไปบอก
อ๋อ อ๋อฝันว่าเพิ่นไปบอก
เป็น พอดีเพิ่นถามว่ามี อยากได้ตัวเน้นๆมีเน้นบ่
อ๋อเน้นบ่ทันได้แหมแม่เพราะว่าเราก็
อ๋อ
ต้องอีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าจั่งมื้อนี้ล่ะเป็นคืนวันพระเนาะ
โค้งสุดท้าย
อืมครับผม
ก็ต้องให้เพิ่นไปเข้าฝันอีกเที่ยหนึ่งคันแต้วฝันนี่โอเคเลยคือแต้วก็บ่ได้หลายตัวเลขแต้วแม่นบ่เลขแต้วมีแค่3-4หางหนึ่งเดะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตรงๆพร้อมส่วนมากเลขแต้วสิบ่มีกลับออกก็คือออกตรงๆ
ครับผม
เพิ่นไปเข้าฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะน้องแต้ว
ครับผม
เพิ่นก็ไปเข้าฝันว่าให้แต้วมาปล่อยนี่ล่ะมาโปรดมาผาย สายบุญเรานี่ล่ะ
อืม อืม
จ้ะ
อ้าว
แต้วก็ขอภาวนาให้แตกสามตัวสองตัวเด้อ
เปิดได้บ่เนี่ย
FC ถูกบ่ผิดก็อย่าว่ากัน
สาธุเนาะ ค่ะเป็นแนวทางเป็น
ผมจะได้มาสร้างมาแปลง
จ้าให้เป็น
แนวทาง
นำกันเนาะ
แม่นจ้ะสิได้มาสร้างมาแปลงนำกัน
ครับผม ครับผมครับ
แต้วก็ขอให้บุญบารมีที่แต้วเฮ็ดแต้วสร้างหรือว่าสิ่งสถิตอยู่นี่อยู่ในวัดนี้หรือว่าศาลตายายเนาะค่ะ
ครับผม
ที่อยู่นี่เด้อก็ขอให้โปรดภายก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวบนล่าง
ครับผม
ด้วยคำมั่นสัญญาของแต้วนี่ล่ะ
ครับผม
แต้วสิ นำกลองยาวแล้วก็ นางรำแล้วก็ โรงทานแล้วก็เป็นหมอลำบัดเที่ยวนี้
ครับผม
มาถวายแล้วแต้วก็สิมาสร้างบัดทีนี้แต้วก็สิมาสร้างมาบูรณะสิ่งใดที่ว่ามันขาดมันเกินแต้วก็สิมาเฮ็ดมาสร้าง
อืม ครับผม
ค่ะคันเพิ่นอยากให้แต้วมาเฮ็ดมาสร้างอีกก็ขอให้เลขของแต้วนี่แตกสามตัวและสองตัวบนล่าง
ครับผม
จ้า แต้วคิดว่าเพิ่นก็คงสิหลิโตนอยู่ดอกมั้งเพราะว่าแต้วเป็นคนเฮ็ดจริงทำจริงเนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
เพราะว่าว่าแต่เลขออกแต้วก็มาแก้บนเลย
อืม ครับผม
จ้า
คือจั่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นคือจั่งมื้อนี้ล่ะ
งานใหญ่คักเนาะ
ครับผม
มื้อนี้งานใหญ่แรง
จนว่า เข้าบ่ถึงเลยแหล้วตอนน้องแต้วปล่อยตัวเลขเข้าบ่ถึงแอด
ครับผม
จ้า
มินเข้าบ่ได้เลย
แม่นคนหลายคนหลาย
ค่ะ
<chuckles>
ก็เลยต้องมาถามจั่งซี้อะค่ะ
อะจั่งใดก็ให้กำลังใจน้องแต้วเนาะครับเนาะแล้ว
จ้าบ่เป็นหยัง ค่ะ
ค่ะ
ก็ FC ทุกท่านขอให้มีโชคมีลาภกับน้องแต้วนะครับผมวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ
กับการแก้บนวันแก้บนแล้วก็ปล่อยตัวเลขของน้องแต้วตามที่นัดหมายตามที่รอคอยนะครับผมยังไงเราจะตามน้องแต้วต่อนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแต้วมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า เข้าบ่ได้เด้อนะคะ FC YouTube มณี channel เข้าไม่ได้นะคะน้องแต้วบอกตัวเลขแล้วนะคะนู่นด้านในนะคะ
993แม่นบ่
ฟัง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 นะคะ FC เด้อฟังนะคะ594 594อาจารย์ให้โซ่นะจ๊ะโซ่เบิ้งสามตัว สามตัว594เนาะ
เอาอันนี้คนบอกหวยดิ
594
อยู่ข้างเอาคนบอกหวย
แม่น
เอาบอกเลขหยังนี่ ฮะ
594
594ได้มาแต่ใส เขาประกาศเมื่อกี้ดิ
น้องแต้วบอกเมื่อกี้นี่เด้ประกาศบอกเมื่อกี้นี่เด้จดไว้เด้
น้องแต้วบอก
จ้า น้องแต้วบอกเมื่อกี้นี่ค่ะจดไว้ค่ะ
ปาดเอาได้สามตัวบ่
สามตัวสามตัว
สองตัวได้หยัง 93 จดให้แน่จดให้แน่
93 93 กับ 25
เอาทางนู้นทางนู้น
93มันว่า
มาหาข่อย
สองตัว 93เนาะ สองตัว 93นะคะ FC
594
นี่แค่นี้ป่ะจ้ะ
93
แสดงว่าเขาไปบ่ได้เนาะคนอ่างเนาะคนหลายจ้ะก็เลยต้องนั่งแล้วก็ฟังเอาเนาะ คนเยอะมากนะคะ คนแน่นนะคะ แม้แต่แอดมินก็เข้าไปไม่ได้ <laughs> บอกแล้วนะคะ 594 กับ 93 นะคะ น้องแต้วนะคะงวดเมื่อกี้ให้แตก 3 ตัวตรง 503 นะคะ FC คะ
ไม่เข้าช่องนึงเลยเว้ย
น้องแต้วหันมาทางนี้
เดี๋ยวให้ผมออกช่องด้วย
นี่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 อาจารย์โอเนาะอาจารย์โอเป็นคนจดนะคะ เพราะว่าอาจารย์โอเป็นคนจดเนาะค่ะเนาะเข้าไปไม่ได้ใครไม่การอาจารย์
ของน้องแต้วนะครับงวดประจำวันที่ 16
เข้าไม่ถึงนะคะ
2567นะครับท่านผู้ชม
เข้าไม่ถึงก็คือต้องนั่งแล้วก็จดเอาแบบนี้นะคะ
5945393 5945393เอาไปกลับมาแล้วนะครับ
5393 เนี่ยถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปแต่เราก็ฟังจากปากเขาประกาศเนาะค่ะอันนี้ของน้องแต้วด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอาสิขอเลาะ
ไปคุณไปคุณ
โชคลาภเนาะค่ะอยู่ศาลพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเนาะค่ะอยู่ที่บ้านสะเกเนาะค่ะอำเภอสตึกค่ะจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะ
สิบห้า
จะอยากไปเปิดดวงเสริมดวงเสริมบารมีเนาะค่ะอยากไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะ
เออ เออ นั่นละ โอ้ชุด เออนับดูสิ ปูเอาเด็ก เพิ่นบูชาชุดนึงเอา อันนี้
เอากันว่าหันที่พ่อแล้วยังว่าไปทางไหนเนาะ น้องแต้วน้องแต้ว
เอา
โดน พอเอาไปดูเลย พ่อขอสีเผาเนี่ย ถ้าแม่เรียกเจ้า เจ้าจดให้เป็นกระดาษไวๆ เขียนให้บอก 305 แล้วก็ 02 แล้วก็ 03 เอาไปจดอยู่เลยพ่อ ระวังสิ แม่มันนี้พ่อเราไปใส่หมอแล้ว
คือจับ
นี่เราแม่บนหัว
คือจับไปเออ เออ